คืนนี้ จัดอีกหนึ่งลำครับ มาแล้วครับเรืออุ้ยอุ้ย เรือ เรือลากจูงฮะ เข้ามาเทียบ เดี๋ยวผูกเชือกขึ้นเชือกก่อนนะครับ เรือจบครับเตรียมปล่อย เตรียมปล่อยออกครับลำนี้ นี่ครับโอ้โห เป็นเรือทักหรือว่าเรือ ลากจูงนะครับ ใช้ ดึงและดัน เรือ ทุกสินค้าระหว่างประเทศนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่ นี่ครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ ต้องผูกเชือกก่อน จะเป็นเชือกดึงนะครับเชือกนำมาละเดี๋ยวเชือกหลักจะตามไป รอไพลอตนะครับไพลอตขึ้นเรือ ตอนนี้น้ำลงนิดหน่อยนะครับลงไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ มีเชือก สมอเรือนะครับผูก เรือไว้ไม่ให้ เคลื่อนหน้าเคลื่อนหลัง ลูกเรือก็มาเตรียม ปล่อยฮะ สแตนบายรอหัวเรือท้ายเรือก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับ ถ้าไม่มีนำร่องหรือว่าไพลอตนี้ก็ออกไม่ได้ฮะ บรรยากาศตอน เท่าไหร่เนี่ยเกือบเกือบตีหนึ่งแล้วครับ ลำแรกขึ้นแล้วครับแล้วลำที่สอง ตามมาฮะ ใช้สองลำประกบนะครับ หัวหนึ่งลำ ท้ายอีกหนึ่งลำ จะได้ดึงออกพร้อมๆกันนะครับ เวลา เทียบ เทียบท่าตอนเข้าเทียบก็ดันพร้อมๆกันสองลำครับ เห็นลำแบบนี้เล็กๆนี่แต่ว่าพละกำลังนี่เยอะมากๆนะ สามพัน ม้าถึง ห้าพัน ม้าเลยนะครับ ระบบใบจักรหรือระบบเอ่อ ใบจักรก็คงจะหมุนอิสระรอบทิศทางนะฮะ ว่าไปได้หมดนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เอ่อไปข้างซ้ายข้างขวา หมุนสามร้อยหกสิบองศาได้หมดเลยนะครับ ประกบท้ายครับ เริ่มแล้วครับเรือทัก เตรียมถอยออกไปแล้วครับ ส่วนทางนี้ หย่อนเชือกครับในท่ามารอแล้ว สองเส้นสุดท้ายครับ หมดแล้วฮะ เรือทักที่อยู่ด้านนอกเตรียมแล้วฮะเตรียมดึงนะครับ เห็นไหมครับตัวเรือเริ่มออกจาก ท่าเทียบแล้วครับหัวเรือก็มีตัว bow thruster นะครับ ช่วย ขับน้ำ ดันเบนหัวเรือออกแล้วฮะ หัวเรือก็ช่วยช่วยขับนะครับ ด้านนอกด้านนอกก็ดึง นี่ครับลากจูง เรือเล็กนี่ออกไวฮะมันเป็นเรือใหญ่ก็ ช้านิดนึง บรรยากาศตอน กลางคืนครับที่ท่าเรือแหลมฉบัง ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ใครที่เข้ามารับชมก็ดูเพื่อเป็น เพื่อความบันเทิงนะครับไม่เน้นเนื้อหาสาระ ความรู้ อธิบายตามความเข้าใจหน้างานนะครับที่อยู่ตรงนี้ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ ลำนี้ออกไป มีลำใหม่ สวนต่อเข้ามานะครับเดี๋ยว คาดว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ไพลอตที่ประจำการอยู่บนเรือลำนี้ก็ลงจากเรือลำนี้เสร็จแล้วไปขึ้น ลำใหม่แล้วนำเรือเข้ามา ออกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับลำนี้ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อนๆที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แต่ละวันแต่ละวันมีเรือสินค้าหลายลำนะครับหลายลำหลายประเภท เข้ามายังร่องน้ำ ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ มีเรือลำไหนแบบไหนขนส่งอะไรมาก็ ถ้ามีโอกาสจะเก็บภาพมาฝากให้เพื่อนๆได้เยอะๆนะฮะ เริ่มไปก่อนครับชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับเพียวสตอรี่เพียว แล้วพบกันใหม่ลำหน้า อี พี หน้าครับผม